MISS TRANS THAILAND 2024 Presented by Masterpiece Hospital ภายใต้คอนเซปต์ The Reflection ภาพสะท้อนของสาวทรานยุค 2024 ที่ไม่ใช่แค่เพศ แต่เป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมในทุกมิติ นั่นคือการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำ TRANS SWimsuit ของสาวทรานทั้ง 55 จังหวัด ซึ่งประชันหุ่นสวยเป๊ะปัง แบบฟาดไม่มีใครยอมใคร ผู้ที่ได้รางวัล Best Swimwear Design ด้วยเงินสดมูลค่า 10,000 บาทได้แก่ เฟอร์ ณัฐธิดา นันทโสภา มิสทรานกรุงเทพมหานคร โดยทุกท่านสามารถโหวตให้กับสาวทรานที่คุณชื่นชอบได้ ผ่านทาง LINE Shop เพื่อที่จะได้รับคะแนนโหวตสูงสุด ให้ผ่านเข้าสู่รอบ 12 คนสุดท้ายอัตโนมัติ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คือบอกได้คำเดียวว่าปีนี้ตัดสินยากมากค่ะ แล้วก็น้องๆอ่ะเพิ่มศักยภาพมากขึ้นทุกๆปีใช่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็ สะสมคะแนนไว้ตั้งแต่วันออดิชั่นนะมาจนถึงรอบ Transformer แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็คือเป็นรอบชุดว่ายน้ำแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงโพลอยู่ตลอดเลย ซึ่งทุกคนตื่นเต้นนะคะ ก็อย่างที่พี่หมอชอบโพสต์ Facebook ว่าตอนนี้สงสารความดันโลหิตของตัวเองมากค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นทุกวันค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งปีนี้เรามี ranking ก็คือมีโหวตด้วยนะ
ครับ
ควบคู่กันไปเลย ก็วันนี้มาในธีมก็คือ The Reflection นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแนววับวับแวมแวมแบบว่าเป็นกระจกเพราะฉะนั้นก็จะมาในน้องๆจะมาใน ชุดที่น้องทำกันเองด้วยนะคะ เป็นคนคิดแบบกันเองนะคะ มาในแนววับวับเวมเวมกระจกในคริสตัลหรืออะไรก็มารอดูดีกว่านะคะ
ก็ดีใจค่ะที่เห็นสาวๆมาประกวดใช้สถานที่ของเรานะคะ เราก็รู้สึกว่าสถานที่ของเราสวยเหมาะกับสาวๆทุกคนเลย ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือจาก EP ที่ 1 EP ที่ 2 ตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้ว ซึ่ง EP ที่ 3 อ่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ swimsuit เพราะฉะนั้นต้องอย่าพลาดเลยเพราะว่า swimsuit นอกจากเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับ beauty แล้ว body แล้วก็ performance อยากให้ทุกๆคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะมี EP อะไรต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ
จริงๆก็อยากเห็นความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวตนของน้องมากกว่าครับผมให้แสดงความเป็นตัวเองออกมาให้เต็มที่ เพราะว่า ทุกคนมีความสามารถและเก่งทุกคนอยู่แล้วครับ
ต้องขอขอบคุณทางโรงแรม Prince Palace ก่อนนะครับ ที่เปิดโอกาส ในเรื่องความเท่าเทียมที่ให้โอกาสสาวงามของเราอะ เหล่ากลุ่ม LGBT ได้มาปักหมุดตรงนี้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ปีนี้ The Reflection อย่างที่บอกคุณหมอให้คอนเซปต์นี้มากับเรา เราก็บอกว่าเราจะ reflect ยังไงสำหรับชุดว่ายน้ำ หลายๆคนจะมองว่าเอ๊ะมันจะ reflect ยังไง แต่สิ่งที่จะบอกว่ามัน reflect ก็คือ reflect ถึงการรับผิดชอบ ในการดูแลรูปร่าง วันนี้สาวงามจะเผยหุ่นและทรวดทรงตัวเอง ให้เห็นว่านี่แหละคือความตั้งใจความมุ่งมั่น muscle กล้ามเนื้อทุกกล้าม การดูแลตัวเองในการทำให้สุขภาวะของตัวเองดี นี่คือเป้าหมายของการที่เรา reflect ออกมาให้คนได้เห็นว่าสาวทรานเราก็มีความรักในสุขภาพ วันนี้แหละครับนี่เป็นหมุดหมายอย่างยิ่งที่วันนี้เราจะเห็นสาวทรานทั้ง 55 คนเนี่ย เดินในรอบชุดว่ายน้ำในธีมแบบ Glamorous and Shine ที่จะมีความ bling bling กันทั่วสระว่ายน้ำไปเลย แล้ววันนี้ทางโรงแรมเปิดโอกาสให้เราอ่ะได้ เนรมิตสระว่ายน้ำให้มันเข้ากับคอนเซปต์อันนี้จะบอกว่าแล้ววันนี้โชว์ที่เปิดวันนี้จะบอกเลยว่าไม่เคยมีเวทีไหนทำ
จริงๆ อย่างที่บอกว่าเรารณรงค์เรื่องความเท่าเทียมนะคะ นอกจากเพศที่เท่าเทียมแล้วอ่ะมันจะมีอย่างหนึ่งคือในเรื่องของ body ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาคือทุกอย่าง อย่างที่บอกว่าคอนเซ็ปต์เราเป็น reflection ให้สะท้อนคุณค่าในตัวคุณออกมา ขอแค่คุณภูมิใจที่จะนำเสนอความเป็นคุณในรูปแบบของคุณ กรรมการสามารถรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นจะไซส์ไหนจะหุ่นไหนจะอาชีพอะไร แค่คุณภูมิใจแล้วแสดงออกมาอย่างเต็มที่กรรมการเลือกคุณ มีนะคะมีเพราะว่าอย่างที่ปีนี้กิจกรรมเยอะมากหลาย EP มากๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนเต็มที่มากๆ ก็จะมี feedback กลับมาว่าเหนื่อย เพราะว่าผู้เข้าประกวดบางคนก็อายุอานามก็มากแล้ว เพราะอย่างปีนี้เราไม่จำกัดอายุ ก็จะมีผู้เข้าประกวดที่แบบอายุเยอะๆ บางทีเขาจะบอกว่าทำอะไรก็จะรู้สึกว่าเหนื่อย คือเขามีในหลายหน้าที่ทั้งงานที่ต้องทำครอบครัวที่ต้องดูแลอะไรหลายอย่างค่ะ ก็จะมี feedback มา แล้วก็เราก็เลยเหมือนอยากให้กำลังใจน้องๆว่าเฮ้ยเด็กๆทุกคนน่ะ เข้าประกวดเพื่อที่จะชิงเป็นมงกุฎชิงรางวัลต่างๆ เขายังมีหมุดหมายที่เขาจะไป แต่คนที่เหนื่อยมากกว่าเขาจริงๆเนี่ยคือหลังบ้านอย่างครูเจนแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคน คือเขาก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขาได้เห็นแบบ reflection เป็นกระจกแล้วกันว่าหลังบ้านที่ไม่ได้บ่นเนี่ยเหนื่อยยิ่งกว่านะ แต่ทำเพื่อความสำเร็จของน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยก็เป็น feel ให้กำลังใจเด็กๆมากกว่าค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
มาบ้าแบบมีในใจแล้วใช่ไหมคะ
แต่อย่างนี้ค่ะพี่โบกัสเราไม่ได้มีมงเดียวนะคำว่าคนมงของพี่หมอหมายถึง5
ค่ะ
ม
อ๋อ
ง นะคะที่แวบเข้ามาแต่ต้องรอจน final นั่นแหละสุดท้ายแล้วเพราะว่าทุกอย่างเป็นคะแนนแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องสิ่งที่เราพิจารณาคือศักยภาพสูงสุดที่จะมาร่วมงานกับเราได้จริงๆเพราะอย่างที่เห็นว่ามิสปี 2023 ทำงานหนักมากการทำงานไม่ได้เป็นการทำแค่เพื่อตัวมิสหรือว่าองค์กรเท่านั้นเพราะว่ายังไงก็ตามมิสทรานเรายังยืนหยัดในเรื่องการสนับสนุนความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียมทางเพศความเท่าเทียมของสังคมให้กับกลุ่ม transgender นะคะแล้วก็ นอกจากในเรื่องของความเท่าเทียมก็คือเรื่องสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะผ่านในชั้นสวนี้แล้วล่ะนะคะที่ผ่านในชั้นสวแล้วนะคะ และกำลังจะผ่านเป็นกฎหมาย ปีนี้เรายังมาในเรื่องของความเท่าเทียมในเรื่องของคำนำหน้านามก็คืออัตลักษณ์ทางเพศนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาร่วมองค์กรเราได้ จะต้องร่วมทำงานกับเราจนถึงสุดท้ายฝั่งฝันค่ะ ก็ฝากติดตาม Miss Trans Thailand 2024 ด้วยนะคะ มาดูซิว่าปีนี้ทางทีมผู้จัดของเราทางน้องนางงามของเราจะทำออกมาได้เป๊ะปังขนาดไหน เทียบกับปีที่แล้วจะดีกว่าหรือจะอ่อมกว่า แต่มีอุ๊บวัน final production ตาแตกยิ่งกว่าบอกเลยว่าปีนี้ทุ่มสุดๆนะคะ
ที่สุด
แล้วอย่าลืมไปจองบัตรกันนะคะ
สามารถจองช่องทางไหนได้บ้างคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดทางไลน์แอดของเวทีกองประกวดเราเลยนะครับ สามารถซื้อบัตรได้นะครับ ซึ่งบัตรปีนี้มี 3 ราคาบอกไว้ก่อนเลยมี 500 บาท 1,000 บาท 1,500 บาท จัดเต็มณกลางฮอ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิ จัดเต็มจัดแน่นแน่นอนใช่ไหมครับพี่มด
แน่นอนครับผม แน่นแน่นแน่นอน
จะบอกคนนี้หนักใจสุดครับพี่มดบอกว่าแบบตอนนี้ไม่ได้นอนเลยเพราะเครียดเรื่องเวที เพราะโอ้โหอยากจัดเต็มมากพี่มดใช่ไหมพี่มด
ใช่ครับใช่
หมอคิมกิติทัศน์สินพิพัฒน์พรนะครับจากลาเฟอรี่คลินิกครับ แล้วก็ได้มาร่วมเป็นกรรมการนะครับประกวด MISS TRANS THAILAND 2024 ครับผมในรอบชุดว่ายน้ำครับทั้งหมด 50 เท่าไหร่นะ
55 ท่านค่ะ
ทั้งหมด 55 ท่านครับผมก็งานกำลังจะเริ่มแล้วก็รอชมว่าสาวสองของไทยเนี่ยครับจะมีหุ่นออกมาสวยขนาดไหนดูดีขนาดไหนและจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้ไหมรอดูครับผมก็ต้องเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับที่เห็นชัดทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านข้างครับจริงๆไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเสริมซิลิโคนหรือว่าต้องมีก้นเด้งๆนะครับแต่ว่าให้มี shape ที่เวลาที่ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายแบบออกมาแล้วเนี่ยครับเห็นความเซ็กซี่เห็นความโค้งของสัดส่วนอันนี้เนี่ยครับผมว่าก็เป็นหนึ่งในตัวที่จะตัดสินให้เข้ารอบแล้วก็ชนะในวันนี้ได้ครับ
ก็หมอขนมนะคะ ดรแพทย์หญิงพัชนนท์อัศววรฤทธิ์ค่ะ ก็หมอก็ประจำอยู่ที่ RWC Clinic ค่ะ เป็นแพทย์ในเรื่องของการปรับรูปร่าง แล้วก็รูปทรงด้วยสารเติมเต็มนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ งานประกวดในวันนี้นะคะ ก็คาดหวังที่จะเห็น body นะคะ หรือว่า shape ของผู้เข้าประกวดทุกท่าน แล้วก็เชื่อว่าจริงๆเนี่ยผู้เข้าประกวดของทางทีมงานทุกท่านเนี่ยที่แอบเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยดูมีรูปร่างที่สวยงาม แล้วก็ดูน่าจะเข้าตากรรมการหลายท่านเลยค่ะ
ค่ะชีนะคะชยารัตน์อัศวพิชยาโชติค่ะจากแบรนด์ชัดคอสเมติกค่ะก็วันนี้ก็คืออยากดูในส่วนของเรื่อง body นะคะแล้วก็ performance การเดินต่างๆค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเราเป็นสปอนเซอร์ในส่วนของ makeup ใช่ไหมคะเราก็อยากจะเห็น makeup ของเราเนี่ยที่สวยอยู่บน body สวยๆของสาวๆค่ะ
ค่ะหมอป่องทันตแพทย์หญิงปองการกาญจนาวัฒนานะคะ ก็มาจากคลินิกทันตกรรมฮาชิแอนด์ดิจิตอลแลบค่ะ จริงๆ ตัวป่องเนี่ยมีแต่เพื่อนสาวสองมาทั้งชีวิตเลยนะบอกได้ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่อยากสนับสนุนเขา แล้วก็รู้สึกว่ารอยยิ้มเนี่ยมันสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆคนได้เนาะแล้วเราก็จากประสบการณ์ที่เราทำงานมาเนี่ยเรามีประสบการณ์ด้านการทำวีเนียร์นางงามมาค่อนข้างเยอะ เราสามารถสร้างความมั่นใจแล้วก็ทำให้นางงามเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น จากภายในสู่ภายนอกออกมาจากรอยยิ้ม วันนี้ก็ทั้งทีมบอกว่าทำการบ้านมาอย่างดี รู้รายละเอียดของผู้ประกวดทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ แน่นอนวีเนียร์เซรามิกมาแน่นอนค่ะ
ก็ในส่วนตัวของเฟรมครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในกรรมการ MISS TRANS THAILAND ครับรอบ swimsuit วันนี้นะครับก็ในการให้เกณฑ์ของเฟรมนะครับก็ดูที่ความพร้อมครับทุกคนมีความพร้อมอยู่แล้วครับที่มาประกวดในวันนี้ แล้วที่สำคัญครับ performance กับสระว่ายน้ำในวันนี้ขอให้ผู้ประกวดทุกคนนะครับ ตั้งใจอย่างเต็มที่ครับผม